ดูสาวแคทจะล้างหน้าให้วัยรุ่นครับ ลาดดัวไปเลย
แล้วลาดตัว
<laughs> ช่างเก่ง
เอาให้มันอีกนี่ละมันบ่ออกเมีย
หมดเลยยางอ่ะ
อย่า
เฮ้ย เงยหน้าขึ้น มันบ่ออกเอาสำนีสิ
เดี๋ยวนะเอาสัญญาณ
อะไรนี่ละล่างน่ะ
แมน
สระผมด้วย
ตัดผมไปด้วยแน่
สระผมอีก
เอาล่างให้มันออก
ออกบ่นี่
ออกแล้ว
เออออกแล้วอ่ะ
ออกหมดเลย ล้างดีๆอาบน้ำพร้อมปะ
บ่ น่าเพิ่งอาบแต่เศร้าเอง
เออ
ตีหนาตัวเองเลยตี
ถ้าตีหน้าตัวเอง
โอ๊ยมัน
ตี
ตี
เปียกนี่อย่าฟาวอ
อีกทีตีอีกที
โอ
ย่าฟาว้ โอ๊ย
จังไดก็ผู้บ่าวของสันเนาะอีหลานี่แหม
อุ้ยน้อง
โอ้ยเห็ด
น้องนนท์แกล้งน้องนนท์แกล้งอ่ะแล้วแล้วนนท์ให้เฮาล้างหน้าให้มันอ่ะ
เห็ดผู้บ่าวนะเห็ดผู้บ่าวหน้าดำหน้าเปลือหมด
ไหนดูหน้ามาดู เออรอแล้ว ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
เก็บทรงไม่ได้
ออกมาแล้ว
มีผมด้วยมีผมด้วย
ไอหีวีผมหน่อย
หวีผมด้วย
ไม่มีหวีอ่ะ
เนี่ยแม่เอามือทำเนี้ยเอาเนี้ยทำเนี้ยเอาเนี้ยเออเออเออทำงั้นแหละ
ไปไปไปแบบสะบัดผมใส่สาวแคทแบบหล่อมากหล่อเปล่าเออ
ไงเจ๊น้องเสือจ้า
เออ
เป็นไงเจ๊น้องเสือจ้าพี่หล่อหรือยังจ๊ะ
ทำหน้าหืนด้วย
รอยัง
ทำหน้าหืนด้วย
ตอนนั้นคือไทยห้าคือไทยเข้ามาเลย
ทำหน้าหืนไหน
ไปส่องกระจกมึง
<laughs>
ก็ไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองก่อนค่อยมาถาม
เอ
อะไรนนท์
อ รอแล้วรอแล้ว อย่า บิดหน้า โอ้บิดอย่างนั้นมันก็เสียเสื้อแล้วเนาะ
เอ้ยหีปิดปิด
ใส่แว่นด้วย ทิ่มตาตัวเองเอ
ไอ้ทิ่มตาตัวเอง
อ ไปใส่แว่นไปเลยสาวแคทว่า ผมหล่อเปล่าครับ แซ่บไหมแซ่บไหมไหน ทำหน้าใส่ด้วยทำหน้าใส่ด้วย
โอ้ยหีปิดปิด อะไรแล้วเนาะ
รอแล้วเหรอ
รอแล้วล่ะ ไป
ไปไหน
นี่พาขี่รถเล่นไป
พอเป็นอย่างอ่ะ
เออ
รถแรง
เกรงใจ
ไปเอาเอารถมารับสาวอ่ะ เอามารับสาว
นนท์มีรหัสไหม
รหัสไวไฟอ่ะ ผมผมไม่รู้ต้องถามแกเลย
ถามแก
ถามใคร
แกนี่นะ
ถามให้หน่อยไปถามมาให้หน่อย
มา
ไปถามเนี้ย
ไม่แกให้เอาไป
น้องอิงลบลบระวังรถ
ที่รถดีแม็กนี่
เอาบอก
ตั้งหลายแบบ
ไปเอามอไซค์มารับสาวเร็วไปรุ่นไปเอามอไซค์มารับสาว ไปไปเอามอไซค์มา
เดี๋ยว
ลำบากกัน
เออ
เดี๋ยวโอเค
เอามอไซค์ไปไปเอาไทเกอร์มาไทเกอร์มารับสาว
พี่หนูขอรหัสไฟฟ้าด้วย
เออ ไปเข็นมารับสาวเลย
ใส่แมสป้องกันไวรัส
ต้องมันต้องใส่ แต่ถ้าอะไรนะ
แต่ถ้าพี่ยังไม่มีคนรักให้มาหาผม
เออ
เฮ้ยิ้ม
เอาให้ยิ้มเด้องู
มาให้สาวขึ้นด้วยมา ชน
โอ้ยเย็ด
เออ
ของเล่นคือหลายเลยเนาะ อยากกลับไปเป็นเด็กอีกเลย
พี่ไปนั่งเลย
อืม
เร็วไหมแค่นั่งตรงนี้เลย
ไม้นั่งเฉยๆนี่นะ
ไปเร็ว
คือนั่งทำไมดู
โอ้ยนั่งรถกับวัยรุ่นหน่อย
เฮ้ ยรถแรงนี่นี่เห็นแต่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เห็นลากเทรลเลอร์ได้ด้วยนี่
เออ เนาะ ผมปลิวเลยใช่ไหม
ผมปิวเลย
โอ้นั่งเร็ว
ไม
ไม่ได้เป็นไร
่
นั่งเฉยๆแม่
เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้ด้วยเด้อ
โอ้ยพอแล้ว
อ่ะ
ทีหลังนั่งตรง่นี้นั่งตรงนี้ซื้อ
หนึ ง หนึ่งสอง
โอ้ย
นั่งแบบนี้
หนูหนูนั่งแล้วเอ็งก็นั่งดีๆว่ะนั่งดีๆ
ยืนเอาอะไร
นี่นั่งอีหลาอีหลานั่งตรงนี้เออให้ให้
อย่า
ผมมาไทยทำมาหรอก
หงายจะเลยเนาะ
บ่หงายดอก
ไงเรา
หนึ่งสอง
เอาเลยดิโอ้สิหัวเราะอย่างตัวนี้ เอา
หนึ่งสอง
ขี่เลยขี่เลย
เออ
ขี่เลย ขี่ขี่ซ้อนไปเลย
เอา เอาเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่เอาละ
เอาขี่เลยไปรถ ขี่พาสาวซ้อนมาเลย
มารุ่นคีมารุ่นคี
เอาเคลียร์
ไม่เอ็งคีเอ็งคีเดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวซ้อน
เออ
เออ
โอ้ยทั้งบาปข่อย
นั่งสิไหมนั่งเอียงมาทางนี้ไหม
โอ้ย
จะสาคักแค่
เออละละ
เออ
เออ
ละละ
เออ เออ
โอ้ยพอไปยัง
นั่งนั่งซื้อนั่งซื้อนั่งซื้อแล้วรุ่นข้าว
เขียนไปว่ะเขียนหน่อยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่ง
สัดเลยสัดเลยสัดเลย
ขึ้นไปนั่งเลย แล้วก็ขี่ออกเลย
บอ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 
เอาไปรุ่น ไป
เอา เอาไปรุ่น
ตัดเครื่อง
หันดิ
อย่า
อ้าว
พอแล้วโอ้ยหาเห็ด
พี่แคทหันหน้านะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวอีกเอากล้องเลนนี่ หนึ่งสองอ่ะเรียบร้อยครับ
เอ้ยอืมเตะขากันอีก
ไปเอาเอาไปขับบนสนามเลย
โทรศัพท์หอย
เฮ้ยโชว์เลย โชว์วัยรุ่นหน่อยเฮ้ย เห็นไหมเออ เออเปิดกุญแจ
เฮ้ย
<laughs> หัวเทียนหัวเทียน
ทุกทีเลยเอาสวัสดีครับ
ใครชม
ดูสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ครับพ่อสวัสดีครับ เฮ้ย ปัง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  เออ
อืม
เย้
เดี๋ยว
เป็นไรนี่
ห่วย
รถพังแล้วมั้ง น้ำมันหนา น้ำมันหนา เป็นไรดู ใส่เกียร์ดูดิ น้ำมันหนา เป็นไรเป็นไรรถเป็นไรดิ ทำยังเก่งดูอ่ะ เบอร์หนึ่ง
เอารถดังแบบ
รถพัง เบิ้ลไม่ได้ฮะ
มันใส่เกียร์ไม่ได้ไหม
เอา พังแล้วมั้งพังแล้วมั้ง ปล่อยคาดูอ่ะ เออนี่ไง น้ำมันหนา ไม่ควันออกเลย ไปไหน เออ โอ้ควันขาวเลย เออ เฮ้ยดิบเลยดิบเลยดิบเลย เฮ้ยเอาออกแบบแบบรถในสนามเลยนะเอาแบบรถสนามเลย
ลองเกียร์แล้วลองเกียร์แล้ว
หมอบด้วยหมอบโดดโดดนอนด้วยโดดนอนด้วย เออ เออเออ อ่า อ่า โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ